เป้าหมายการเรียนรู้ วันนี้เราจะมาไขความลับของเกษตรกรเงินล้าน เรียนรู้ว่าที่ดินรกร้างที่ใครๆมองข้าม สามารถกลายเป็นแหล่งรายได้งามได้อย่างไร เราจะเจาะลึกสูตรลับที่ทำได้จริง พร้อมทั้งเรียนรู้วิธีนำไปประยุกต์ใช้ เพื่อพลิกฟื้นที่ดินของคุณให้กลายเป็นขุมทรัพย์ ความเป็นมาและความสำคัญ ในยุคที่เศรษฐกิจผันผวน การหารายได้เสริมจากที่ดินที่มีอยู่ จึงเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ ที่ดินรกร้างที่ถูกทิ้งไว้ อาจมีศักยภาพซ่อนอยู่มากมาย หากเรารู้จักวิธีบริหารจัดการ และนำเทคนิคที่เหมาะสมมาใช้ เราก็สามารถเปลี่ยนที่ดินที่ไร้ค่า ให้กลายเป็นแหล่งรายได้ที่ยั่งยืนได้ เนื้อหาหลัก จุดที่ หนึ่ง วิเคราะห์ศักยภาพที่ดิน ก่อนอื่นเราต้องรู้จักที่ดินของเราก่อน ดินเป็นแบบไหน มีแหล่งน้ำเพียงพอไหม สภาพอากาศเป็นอย่างไร ข้อมูลเหล่านี้สำคัญมาก เพราะจะช่วยให้เราเลือกพืชหรือกิจกรรมทางการเกษตรที่เหมาะสมได้ ตัวอย่าง คุณลุงสมชาย มีที่ดินรกร้างอยู่ ห้า ไร่ ดินเป็นดินทราย น้ำน้อย แต่แกไม่ท้อ แกเริ่มจากการวิเคราะห์ดิน และพบว่าดินทรายเหมาะกับการปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อย เช่น มะพร้าว และแกก็ขุดบ่อบาดาลเล็กๆ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องน้ำ จุดที่ สอง เลือกพืชเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการ เมื่อรู้ศักยภาพที่ดินแล้ว ก็ถึงเวลาเลือกพืชเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการ ลองสำรวจตลาดในพื้นที่ หรือศึกษาเทรนด์ของตลาดออนไลน์ ว่าพืชชนิดไหนกำลังเป็นที่นิยม และมีแนวโน้มที่จะขายได้ราคาดี ตัวอย่าง หลังจากคุณลุงสมชายปลูกมะพร้าวได้ สาม ปี มะพร้าวน้ำหอมของแกก็เริ่มให้ผลผลิต แกนำมะพร้าวไปขายที่ตลาดสดในหมู่บ้าน และโพสต์ขายในกลุ่ม Facebook ของอำเภอ ปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเททา จนผลิตแทบไม่ทัน จุดที่ สาม บริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ การทำเกษตรก็เหมือนกับการทำธุรกิจ ต้องมีการวางแผนและบริหารจัดการต้นทุนอย่างรอบคอบ ตั้งแต่ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่ายา ไปจนถึงค่าแรงงาน ต้องคำนวณให้ดีเพื่อให้มีกำไรสูงสุด ตัวอย่าง คุณลุงสมชาย ประหยัดต้นทุนโดยการทำปุ๋ยหมักชีวภาพใช้เอง และใช้แรงงานในครอบครัว ช่วยการดูแลสวนมะพร้าวทำให้แกมีต้นทุนที่ต่ำกว่าเกษตรกรรายอื่น และสามารถขายมะพร้าวได้ในราคาที่แข่งขันได้ จุดที่ สี่ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต อย่าหยุดแค่การขายผลผลิตสดๆ ลองคิดค้นวิธีการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต เช่น การแปรรูป การทำแพ็กเกจที่สวยงาม หรือการสร้างแบรนด์ของตัวเอง ตัวอย่าง นอกจากขายมะพร้าวน้ำหอมสดแล้ว คุณลุงสมชายยังแปรรูปมะพร้าวเป็นน้ำมะพร้าวบรรจุขวด และทำขนมจากเนื้อมะพร้าว ส่งขายตามร้านค้าต่างๆ ทำให้แกมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกหลายช่องทาง สรุปจุดสำคัญ หัวใจสำคัญของการเปลี่ยนที่ดินรกร้างให้เป็นแหล่งรายได้งาม คือการวิเคราะห์ศักยภาพที่ดิน การเลือกพืชเศรษฐกิจที่ตลาดต้องการ การบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ลองสำรวจที่ดินที่คุณมีอยู่ ว่ามีศักยภาพอะไรบ้าง ศึกษาข้อมูลและปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อวางแผนการทำเกษตรที่เหมาะสมกับคุณ เริ่มต้นจากเล็กๆ ค่อยๆ เรียนรู้และพัฒนาไปเรื่อยๆ อย่าท้อแท้และเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง เชื่อเถอะว่าที่ดินรกร้างของคุณสามารถกลายเป็นขุมทรัพย์ได้ หากคุณมีความตั้งใจและลงมือทำอย่างจริงจัง